ริมฝีปากของเขาก็โน้มลงมา แตะกับฉันเบาๆ เหมือนสีแรกที่หยดลงบนพื้นกระดาษขาว ทุกสัมผัส เหมือนจังหวะพู่กัน ไม่เร่งรีบแต่มีจังหวะชัดเจน แต่ละจุดที่เขาละเลงผ่านร่างกาย เหมือนกำลังสื่อสารผ่านภาพลวงตาไม่มีคำพูด แต่เข้าใจ ผิวกายที่เคยห่อหุ้มด้วยเกราะของความแข็งแกร่ง ค่อยๆถูกละลาย เหมือนน้ำแข็งที่หลอมละลายภายใต้แสงสีทองของฤดูร้อน เมื่อเสื้อผ้าถูกถอดวางอย่างเงียบงัน มันไม่ใช่การเปิดเผยร่างกาย แต่มากกว่านั้น คือการเปิดใจให้เห็นถึงแผล รอยซ้อนทับ และความเปราะบางที่ไม่เคยกล้าให้ใครดู มือของเขาเคลื่อนไปอย่างระมัดระวัง เหมือนศิลปินกำลังลงแสงเงาสุดท้าย ด้วยความตั้งใจ และความเคารพต่อผลงานชิ้น